สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IAUAN Kitchen อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาประเดิมซีรีส์ทำกับข้าวญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ กับการหุงข้าวญี่ปุ่นก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตวงข้าวกันก่อน วันนี้เบียร์จะหุงทั้งหมดสามถ้วยนะ มา เดี๋ยวเราจะไปซาวข้าวกันนะคะ เวลาเราซาวข้าวเนี่ยก็ซาวประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ จนกว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะเริ่มใสนะคะ
อันนี้ก็ซาวเหมือนซาวข้าวปกติใช่ปะ
ใช่ ซาวเบาๆนะ ระวังเมล็ดข้าวมันจะหัก
ทำไมถึงเลือกทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก
ก็อาหารญี่ปุ่นหลายๆอย่างอะ อย่างเช่นพวกกิวด้ง ข้าวหน้าแกงกะหรี่หรือซูชิอะไรเงี้ย ส่วนมากก็ต้องใช้ข้าวญี่ปุ่นก่อนเนาะ เราก็เลยมาเริ่มจากการแบบว่าแนะนำวิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นก่อนนะคะ
ตอนซาวข้าวเนี่ยใช้น้ำประปาตามปกติได้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่น้ำประปาตามปกติได้เลย อันนี้นะคะ ซาวครั้งที่ห้านะ น้ำก็เริ่มใสประมาณหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเบียร์รอบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ แล้วก็พอเราเทน้ำที่เราซาวข้าวครั้งสุดท้ายออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำสะอาดนะ ก็จะเป็นน้ำ น้ำดื่มน้ำกรอง หรือว่าอย่างคนญี่ปุ่นนะบางทีเขาก็จะใช้เป็นน้ำแร่กัน เพราะเขาบอกว่าเวลาทำกับข้าวหรือหุงข้าวอะไรเงี้ย ถ้าใช้เป็นน้ำแร่มันจะทำให้รสชาติเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ แต่วันนี้เบียร์ไม่มีน้ำแร่เบียร์ก็เลยใช้น้ำขวดที่กินกันประจำอยู่แล้วนะคะที่บ้าน เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำขวดอันนี้กันนะ วิธีการตวงน้ำก็คือเมื่อกี้ข้าวสามถ้วยใช่ไหมคะ เราก็ใส่น้ำสามถ้วยเท่ากันนะคะ ใช้ถ้วยไหนตวงก็ใช้ถ้วยนั้นเลยเนาะ
อันนี้หุงได้เลยปะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องแช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วถึงจะกดหุงนะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะพักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดหุงข้าวกันค่ะ กดหุงข้าวเลย
อันนี้ก็ใช้หุงวิธีตามปกติได้เลยใช่ปะ
ใช่ หุงแบบปกติได้เลย เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนข้าวสุกนะ ตอนนี้เราก็หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้าวกันนะ นี่ สวยงาม หลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวเบียร์จะคนข้าวเบาๆนะคะ เพื่อที่ว่าข้าวมันจะได้ระอุสุกทั่วกันนะคะ วิธีทำก็คือเราแบ่งข้าวเป็นสี่ส่วน แล้วก็ค่อยๆตะล่อมคนทีละส่วนแบบนี้ เบาๆเนาะ อันนี้ทำเพื่อให้ข้าวเนี่ยมีความแบบละอุแล้วก็สุกทั่วกันนะคะ ก็ประมาณแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ก็ทานได้เลยนะคะ ก็ขั้นตอนการหุงข้าวญี่ปุ่นก็ง่ายๆ มีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้เบียร์กับพี่หมีขอตัวไปเตรียมมื้อเย็นกันก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย